Hi everyone, welcome to Learn English by Dr. Touch. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learning English ของ Dr. Touch นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครับ Dr. Touch ก็จะพาไปเรียนรู้คำศัพท์ความแตกต่างของการใช้ศัพท์แบบอเมริกันกับแบบอังกฤษด้วยกันครับ ทั้งที่เป็น American and British เนี่ยครับ คนไทยเองก็มีการใช้หลาย ๆคำร่วมกันนะฮะ ซึ่งก็เป็นความหมายเดียวกันครับ อย่างเช่นผมว่าจะไปไหน Where would you like to go? I go to the shop. ฉันจะไปช็อปบางคนว่า I would like to go to the store. ฉันจะไปร้าน shop store อ่ะตอนไหนจะใช้แบบอเมริกัน ตอนไหนจะใช้แบบ British เหมือนกับคนไทยหลาย ๆ คนบางคนบอกว่าเวลาทานข้าวเสร็จบางคนบอกว่า check please บางคนบอกว่า bill please คนไทยบางคนบอกว่า check bill please เอามารวมกันเลยฮะทั้งๆที่มันเป็นความหมายเดียวกัน ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ ซึ่งเป็นความแตกต่างของการใช้แบบอเมริกันกับแบบอังกฤษด้วยกันนะครับ Are you ready? พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะฮะ American English and British English นี่นะครับเป็นความหมายเดียวกันนะฮะที่ดรทัชนำเสนอเนี่ยแต่คำศัพท์ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองครับ แต่อาจจะมีบางคำนะที่คำศัพท์เหมือนกันเลย แต่ความหมายอาจจะใช้ต่างกันนะครับ เราไปดูกันเลยครับดรทัชขออนุญาตนำเสนอเป็นเฟรมแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นblack เนี่ยสีดำนี่จะเป็น American English นะครับ Red เนี่ยจะเป็น British English ส่วนด้าน right side ด้านขวาสุดนี่นะครับ ก็จะเป็น meaning นะฮะคือความหมายนะครับโอเคเนาะดังนั้นเวลาดรทัชจะนำเสนอดรทัชก็จะอ่านคำศัพท์นะครับ ซึ่งอยู่ซ้ายมือไปขวามือแล้วก็อ่านความหมายให้ฟังด้วยเช่นเดียวกัน เผื่อท่านไหนที่จะได้ฝึกไม่สะดวกดูก็จะได้นั่งฟังไปด้วยนะกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับคำที่หนึ่งครับคือคำว่า aisle aisle gangway gangway ก็คือช่องทางเดิน antenna antenna L L radio TV TV ก็คือเสาอากาศนะครับ apartment apartment flat flat ห้องชุด ซึ่งบางครั้งเราก็ใช้คำว่า flat ใช่ไหมครับ บางคนก็ใช้คำว่า apartment นะฮะก็คือความหมายเดียวกันนะครับ baby carriage baby carriage pram pram perambulator perambulator ก็คือรถเข็นเด็กครับ bathrobe bathrobe dressing gown dressing gown ก็คือชุดคลุมอาบน้ำนะครับ คำต่อไปครับ bill bill bank note bank note ก็คือธนบัตร billfold billfold wallet wallet ก็คือซองธนบัตรหรือกระเป๋าตังค์นะครับคำว่า billion billion ระหว่าง American กับ British ใช้ต่างกันครับ American ใช้คำว่าพันล้านนะครับ คือคำว่า thousand million thousand million ส่วนคน British ใช้คำว่าล้านล้านนะฮะ million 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 ก็คือล้านล้านนะครับ bowl bowl grill grill ก็คือปิ้งย่างนะฮะ ความหมายเหมือนกันนะครับ cab cab taxis taxis รถแท็กซี่นะครับ ซึ่งคนอเมริกันก็ใช้คำว่า cab คน British ใช้คำว่า taxis นะครับ ซึ่งบางทีเราใช้คำว่าทั้ง cab และ taxi แต่คนไทยนิยมใช้คำว่า taxis โดยส่วนใหญ่นะครับที่พบเห็นนะครับ call call phone phone ring up ring up phone phone แปลว่าโทรศัพท์หาครับ can can tin tin กระป๋องเคยได้ยินคำว่า Coke can นะ Coke can เนี่ยก็คือกระป๋อง แต่ไม่ค่อยได้ยินว่า Coke tin นะใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ใช้แทนกันนะครับ candy candy sweets sweets ลูกอมลูกกวาด candy store candy store sweet store sweets oh sorry sweet shop sweet shop confectioner confectioner ก็คือร้านขายลูกอมนะครับ ร้านขายลูกอม เมื่อกี้กำลังคิดคำว่า store กับคำว่า shop นะครับ ก็เลยลืมคำไปเมื่อกี้ เพราะว่าคนอเมริกันใช้คำว่า store คนอังกฤษใช้คำว่า shop นะครับ เห็นไหมฮะ เริ่มเห็นความต่างแล้วนะครับ ต่อไปครับคำว่า caravan caravan นะฮะ convoy convoy ก็คือขบวนยานพาหนะนะครับ carnival carnival fair fair ก็คืองานรื่นเริง ส่วนใหญ่คนไทยก็จะเห็นคำว่า fair งาน fair ใช่ไหมงานต่างๆนะครับ check กรณีที่เราไป restaurant restaurant ก็คือร้านอาหารใช่ไหมครับ เวลาเราทานข้าวเสร็จ คนอเมริกันก็จะบอกว่า check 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 please คน British ครับ คนอังกฤษก็จะบอกว่าอะไรครับ bill please bill please เห็นไหมครับ คนไทยบางคนใช้ check bill please นะเวลาก็คือใบเสร็จเรียกเก็บเงินจริงๆ ก็ต้องใช้ check please หรือ bill please นะครับ Checkers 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 ก็คือหมากรุกนะครับสำหรับคน American นะครับ ส่วนคนอังกฤษครับ draughts draughts ก็คือหมากรุกนะครับ Check room check room cloak room cloak room ก็คือห้องรับฝากเสื้อ ห้องรับฝากเสื้อผ้านะครับ Chip potatoes ในกรณี chip เป็นมันฝรั่งนะครับ chip potato chip ส่วนคน British crisps crisps นะครับก็คือแผ่นมันฝรั่งทอดกรอบครับ closet closet ครับ cupboard cupboard ตู้เก็บของนะครับ closet closet wardrobe wardrobe ตู้เสื้อผ้า cook cook biscuit biscuit sweet sweet ก็คือขนมคุกกี้หรือขนมปังกรอบนะครับ corn corn maize maize ข้าวโพดครับ เห็นไหมครับ หนังสือบางเล่มก็จะใช้ corn บางเล่มก็จะใช้ maize นะฮะโอเค ก็เลือกใช้เอานะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ cornstarch cornstarch corn flour corn flour ก็คือแป้งข้าวโพดครับ cracker cracker biscuit biscuit unsweetened unsweetened ก็คือขนมปังกรอบนะครับ crazy crazy คน American ครับ crazy นะฮะคน British ครับ คนอังกฤษครับ mad mad ก็คือบ้าเสียสตินั่นเองนะครับคำต่อไปครับ Davenport Davenport couch couch นะครับ sofa sofa เก้าอี้นวม เห็นไหมครับ คือบางคน American บางคนก็จะออกสำเนียงว่า Davenport Davenport นะครับ ก็แปลว่าเก้าอี้นวมนะครับ desk clerk desk clerk receptionist receptionist พนักงานต้อนรับครับ เห็นไหมฮะก็เราก็ใช้ทั้งสองคำนะครับสำหรับคนไทยนะครับคำต่อไปครับคำว่า dessert dessert pudding pudding dessert dessert แปลว่าของหวานครับ ซึ่งคน British เองก็ใช้ทั้งสองคำเช่นเดียวกันนะครับคำต่อไปครับคำว่า diaper diaper nap nap ก็คือผ้าอ้อมนะครับ Do the dishes do the dishes wash up wash up ก็แปลว่าล้างชามล้างจานนะครับ downtown downtown center center ตัวเมืองหรือในเมืองนะฮะใจกลางเมืองคำต่อไปครับคำว่าผ้าม่านนะครับ คือคำว่า drapes drapes curtains curtains ผ้าม่านครับ Druggist, druggist. Chemist, chemist คนขายยา Drugstore, drugstore. Pharmacy, pharmacy. Chemist shop, chemist shop ก็คือร้านขายยานะครับ Eggplant, eggplant. Aubergine, aubergine มะเขือม่วง Electric, electric. Flex, flex สายไฟฟ้านะครับ Elevator, elevator. Lift, lift ก็คือ lift นะครับ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะใช้คำว่า lift มากกว่าคำว่า elevator, elevator ถูกไหมฮะ ไปไหนไปขึ้น elevator ก็คือไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เวลาเข้าไปใน lift ก็เราก็จะเจอศัพท์คำนี้เช่นเดียวกันนะฮะ elevator นะฮะ elevator นะครับคำต่อไปครับเราไปเรียนรู้กันต่อครับคำว่า eraser, eraser แปลว่ายางลบนะครับ rubber, rubber ยางลบเหมือนกันนะครับ Faculty, faculty. Staff, staff คณาจารย์ Fall, fall. Autumn, autumn ฤดูใบไม้ร่วง Faucet, faucet. Tap, tap ก๊อกน้ำ First floor, first floor. Ground floor, ground floor ชั้นที่หนึ่งของอาคารหรือชั้นล่างนะครับ Flashlight, flashlight. Torch, torch. Flashlight, flashlight ไฟฉาย ซึ่งคน British เองก็ใช้ทั้งสองคำเช่นเดียวกันนะครับ Freeway, freeway. Superhighway, superhighway. Motorway, motorway ถนนทางด่วน French fries, French fries. Chips, chips แท่งมันฝรั่งทอด แท่งมันฝรั่งทอดนะครับ Freshman, freshman at university ในกรณีที่เป็นนักศึกษาที่อยู่มหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยนะฮะ First year undergraduate, first year undergraduate นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับ Front desk, front desk ในกรณีที่อยู่ hotel ก็คืออยู่ที่โรงแรม แต่คน British ใช้คำว่า reception, reception ก็คือพนักงานต้อนรับนะครับ Garbage, garbage. Trash, trash. Rubbish, rubbish ขยะนะครับ Garbage can, garbage can. Ash can, ash can. Trash, trash. Can dust bin, can dust bin. Bin แปลว่าถังขยะนะครับ ซึ่งถ้าเราสมัยเราเป็นเด็กส่วนใหญ่ ก็ได้ยินคุณครูสอนว่า bin bin ถังขยะใช่ไหมครับ ก็จะใช้แบบ British นะครับ คำต่อไปครับ gas gas petrol petrol ก็คือน้ำมันรถนะครับ gas station gas station filling station filling station สถานีบริการน้ำมัน generator generator dynamo dynamo ก็คือ dynamo นะครับ grade grade class class form form ระดับชั้น ชั้นเรียนนะครับ ซึ่งคนไทยบางโรงเรียนก็จะใช้ grade บางโรงเรียนก็ใช้ class นะครับ green thumb green thumb green fingers green fingers คือคนที่ปลูกต้นไม้งดงามนะฮะหรือคนมือเย็นนะฮะคือคนที่ปลูกต้นไม้แล้วมันสวยงามนะครับเขาเรียกว่า green thumb หรือ green fingers คำต่อไปครับ hardware store hardware store ironmonger ironmonger ก็คือร้านขายเครื่องเหล็กนะครับ ร้านขายเครื่องเหล็กนะครับ highway highway main road main road ถนนสายหลักครับ homely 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 ถ้าเป็นคนอเมริกันก็จะหมายถึงไม่สวยครับ แต่ถ้าคนบริติชก็จะหมายถึงไม่น่าพอใจ ก็คือความหมายในเชิงลบนะครับคำต่อไปครับ hood hood ใช้กับ car car ก็คือรถยนต์นะครับ bonnet bonnet ก็คือกระโปรงรถนะครับ incorporate incorporate limited limited บริษัทจำกัด หลาย ๆ ครั้งที่เราไปเห็นบริษัทจำกัด บางบริษัทก็ใช้คำว่า limited บางบริษัทก็ใช้ incorporate ซึ่งความหมายเดียวกันนะครับ intersection intersection crossroads crossroads ก็คือทางสี่แยกนะครับ jail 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 แปลว่าคุกครับ ซึ่งคำนี้ก็อ่านเหมือนกันนะครับ คน British janitor janitor caretaker caretaker porter porter ภารโรงนะครับ junior junior third year undergraduate third year undergraduate นักเรียนชั้นปีที่ 3 ต่อไปครับ kerosene kerosene paraffin paraffin ก็คือน้ำมันก๊าซนะครับซึ่งทั้งสองความหมายเนี่ยก็จะเป็นความหมายเดียวกัน ซึ่งทำให้คนไทยเนี่ยที่นำมาใช้เนี่ยก็ใช้ทั้งสองคำเช่นเดียวกัน เราเห็นไหมครับว่าคนไทยเราใช้มันเหมือนกันนะครับ เราไปดูคำต่อไปกันเลยครับคำว่า lawyer lawyer attorney attorney solicitor solicitor แปลว่าทนายความนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้เห็นบ่อยก็คือคำว่า lawyer ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คำว่า lease lease lend rent let let แปลว่าเช่าครับ leasing ต่างๆเนี่ยนะให้เช่านะครับ legal holiday legal holiday bank holiday bank holiday แปลว่าวันราชการครับ License plate, license plate, number plate, number plate ป้ายทะเบียนรถนะครับ Line, line, queue, queue แถวเข้าคิวนะครับ การเข้าแถวนะครับ Liquor, liquor, spirits, spirits นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ Liquor store, liquor store, off license, off license, wine merchant, wine merchant ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ Living room, living room, sitting room, sitting room, lounge, lounge, living room, living room ห้องรับแขกนะครับ Mad, mad สำหรับคนอเมริกันนะครับ คน British angry, angry ก็คือโกรธครับ I am mad ฉันโกรธ I am angry ฉันโกรธนะครับ Mail, mail, post, post การส่งไปรษณีย์เห็นไหมเรา post Facebook เห็นไหมครับ เราส่งเมลถ้า email address นะฮะเนี่ยก็เหมือนกันนะความหมายเดียวกันนะครับ Mailbox, mailbox, mail drop, mail drop, pillar box, pillar box ตู้ไปรษณีย์ Mailman, mailman, postman, postman บุรุษไปรษณีย์ Make reservation, make reservation, book, book จองหรือสำรองที่นะครับ เราก็ใช้ทั้งสองคำเช่นเดียวกันนะครับ Motor, motor, engine, engine เครื่องยนต์ Motorcycle, motorcycle, motorbike, motorbike, motorcycle, motorcycle ก็คือรถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Movie, movie, film, film ภาพยนตร์ Movie house, movie house, theater, theater, cinema, cinema โรงภาพยนตร์ One way ticket, one way ticket, single ticket, single ticket ก็คือตั๋วเดินทางเที่ยวเดียวนะครับ Oops, sorry. Overpass, overpass, fly over, fly over แปลว่าสะพานลอยครับ Package, package, parcel, parcel ก็คือพัสดุนะครับ Pantyhose, pantyhose, tights, tights กางเกงในขายาวแนบเนื้อนะครับ Pants, pants, slacks, slacks, trousers, trousers, slacks, slacks กางเกงขายาวนะครับ Parking lot, parking lot, car park, car park ลานจอดรถนะครับ Pitcher pitcher jug jug ก็คือเหยือกน้ำนะครับ เหยือกหรือเหยือกน้ำ Pollywog pollywog tadpole tadpole ลูกอ๊อดครับ Potato chips potato chips crisps crisp นะฮะแผ่นมันฝรั่งทอดกรอบนะครับ President president ในกรณีที่เป็น business business ในกรณีที่เป็นประธานบริษัทนะครับสำหรับคนบริติชใช้คำว่า chairman chairman นะครับ Principal principal headmaster headmaster headmistress headmistress ก็คือครูใหญ่อาจารย์ใหญ่นะครับ แต่คนไทยหลาย ๆ โรงเรียนก็ใช้คำว่า director director นะครับแปลว่าผู้อำนวยการนะครับ Private school private school public school public school private school ก็คือโรงเรียนเอกชนนะครับ Public school public school state school state school ก็คือโรงเรียนรัฐบาล Railroad railroad railway railway ทางรถไฟครับ ต่อไปครับ raisin raisin sultana sultana นะครับ ก็คือลูกเกดนะครับ Restroom restroom toilet toilet สุขาครับ ต่อไปดูกันต่อนะครับ Restroom restroom toilet toilet public convenience public convenience ก็คือสุขาสาธารณะนะครับ Round trip ticket round trip ticket return ticket return ticket ตั๋วเดินทางไปกลับนะครับ Rubber rubber contraceptive contraceptive ถุงยางอนามัย Sales clerk sales clerk shop assistant shop assistant พนักงานขายนะครับ Schedule schedule timetable timetable นะตารางนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ Scotch tape Scotch tape Sellotape Sellotape เทปใสครับ Second floor second floor first floor first floor ชั้นสองของอาคาร Sedan sedan Saloon car saloon car รถเก๋งสองตอนรถเก๋งสองตอนมีสองประตูหรือมีสี่ประตูนะครับ Semester semester term term ภาคเรียน Senior senior fourth year undergraduate fourth year undergraduate นักเรียนชั้นปีที่ 4 นะครับ คำต่อไปครับ shade shade ในกรณีใช้คำ window window คือหน้าต่างนะครับ blind blind แปลว่ามูลี่บังแดดครับ shoestring shoestring bootlace bootlace shoelace shoelace เชือกผูกรองเท้าครับ sidewalk sidewalk pavement pavement footpath footpath นะครับ ทางเดินเท้านะครับ คำต่อไปครับ sneakers sneakers tennis shoes tennis shoes gym shoes gym shoes plimsolls plimsolls tennis shoes ก็คือรองเท้ากีฬานะครับ ซึ่ง British เองก็ใช้หลายคำเหมือนกันนะครับ soccer soccer American soccer นะครับ British football football แต่บางครั้งคน British เองก็ใช้คำว่า soccer soccer เหมือนกันนะครับ ก็คือกีฬาฟุตบอลนะครับ ต่อไปครับ sophomore sophomore second year undergraduate second year undergraduate นักเรียนนักศึกษาชั้นปีที่ 2 นะครับ stand in line stand in line หรือ line up line up queue queue เข้าแถวรอคิวนะครับ เห็นไหมครับ stand in line เวลาเราออกคำสั่ง stand in line line up หรือ queue นะครับใช้ได้ทั้งหมดนะฮะ store store shop shop เห็นไหมครับ ตอนนี้ชัดแล้วครับ จะไป store หรือจะไป shop ก็ไปที่เดียวกันนะครับ คนอเมริกันไป store ครับ คน British ไป shop นั่นเองนะครับ ร้านค้าครับ store store push chair push chair เก้าอี้รถเข็นนะครับ subway subway underground underground รถไฟใต้ดินครับ sweater sweater pullover pullover jumper jumper sweater sweater pullover นะครับ เสื้อกันหนาวแบบสวมศีรษะครับ ต่อไปครับคำว่า tag tag label label ก็คือแผ่นป้ายนะครับ toilet toilet John John bathroom bathroom นะครับ lavatory lavatory toilet toilet WC WC ก็คือย่อมาจากคำว่า water closet นะครับแปลว่าห้องสุขานะครับ top ในกรณีใช้กับรถยนต์ก็คือ car นะครับ top top roof roof hood hood หลังคารถนะครับ trailer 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 articulate lorry articulate lorry แปลว่ารถบรรทุกพ่วงครับ truck truck lorry lorry รถบรรทุก 2 weeks 2 weeks fortnight fortnight 2 สัปดาห์นะครับ undershirt undershirt vest vest เสื้อยืดชั้นในครับ Vacation, vacation. Holiday, holiday วันหยุดพักผ่อน Vacuum, vacuum. Hoover, hoover ในกรณีที่เป็น verb เป็นคำกริยานะครับแปลว่าดูดฝุ่นครับ Vacuum cleaner, vacuum cleaner. Hoover, hoover คำนามนะครับคำนามนั่นเองครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ Vest, vest. Waistcoat, waistcoat เสื้อกั๊กครับ Windshield, windshield. Windscreen, windscreen กระจกบังหน้ารถครับ Wire, wire. Telegram, telegram โทรเลขครับ Yard, yard. Garden, garden สวนนะครับ Zero, zero. Nought, nought ศูนย์หรือเลขศูนย์นะครับ Zip code, zip code. Post code, post code เลขรหัสไปรษณีย์ครับ ซึ่งทั้งที่นำมาเสนอทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นคำศัพท์ที่เป็นทั้งอเมริกันและก็บริติชซึ่งมีความหมายเดียวกันนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับดรทัชครับ ในช่อง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage Learning English นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับวิดีโอก่อนใคร กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดรทัชนะครับ แล้วก็เรียนรู้กันต่อในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you. Bye bye.